ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 1 ธันวาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามกันทั้งหมด 8 คู่ และ 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรกหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเจอกับซานอันโตนิโอสเปอร์ครับ คู่ที่ 2 ราชันซาคราเมนโตคิงเจอกับหมีดุเมมฟิสกริซลี่ และคู่ที่ 3 9โมงครึ่ง LA Lakers ยอดทีมในตำนานครับ เจอกับนกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคน ไปกันที่คู่แรกครับ การพบกันระหว่างหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเปิดบ้านทาร์เก็ตเซ็นเตอร์เจอกับสเปอร์ โดยหมาป่าวันนี้นำโดยเจ้าชายหมาป่าอย่างแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์ครับ เสริมด้วยดันเต้ดิวิเซนโซจาเดนแม็กแดเนียลส์ จูเลียสเรนเดลแล้วก็รูดี้โกแบร์ครับ ผู้เล่นบาดเจ็บของเจ้าบ้านไม่มีในวันนี้ครับ ส่วนสเปอร์เองครับ มาชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ขาดแค่วิกเตอร์เวนบันยาม่ากับสเตฟานคาสโซเท่านั้น วันนี้จะนำโดยแม่ทัพพอยต์การ์ดเดียรอนฟ็อกซ์ เสริมด้วยจูเลียนแชมแพกนีครับ เดวินเวสเซลเฮริสันบานตัวเก่าครับ แล้วก็เจ้ายักษ์ลุคคอนเนต โดยสเปอร์ตอนนี้อยู่ในอันดับ 5 สายตะวันตก ส่วนทิมเบอร์วูฟครับอยู่ในอันดับ 6 สายตะวันตก 5 เกมหลังสุดสเปอร์แพ้แค่เกมเดียวครับ ส่วนทิมเบอร์วูฟชนะ 2 แพ้ 3 แต่เกมล่าสุดวูฟเองก็ทำผลงานได้ดีครับ สามารถเอาชนะบอสตันเซลติกได้ แต่เกมนี้น่าจะสูสีกว่าที่คิดครับ คิดว่าวูฟเล่นในบ้านได้เปรียบก็จริงครับ แต่สเปอร์เป็นทีมมีของ ถ้าแพ้วันนี้คงแพ้ไม่เกิน 4 แต้ม กัดฟันเลือกบาสรองคู่แรก ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 ราชันซาคราเมนโตคิงครับ เปิดบ้านโกลเด้นวันเซ็นเตอร์ครับ เจอกับทางด้านหมีดุเมมฟิสกริซลี่ โดยราชันครับวันนี้จะไม่มีโดมันตัสซาโบนิสครับ ผู้เล่นแม่ทัพก็จะมีแซกลาวิน เดมาโดโรซานแล้วก็คีแกนเมเร่เป็น big three ครับ เสริมด้วยพอยต์การ์ดตัวถือบอลนินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็เซนเตอร์ดรูยูแบงค์ ส่วนเมมฟิสกริซลี่ครับวันนี้จะไม่มีจามูแรนจอมเหินหาวอย่างแน่นอนครับ รวมถึงสกอตตี้พิพเพนจูเนียร์แล้วก็ไทเจโรมครับ ผู้เล่นแม่ทัพของหมีดุก็จะเป็นทางด้านจาเรนแจ็กสันจูเนียร์กับแซกอีดี้เป็น 2 ผู้เล่นวงในเล่นได้ดีครับ เสริมด้วยพอยต์การ์ดตัวถือบอลวินส์วิลเลียมจูเนียร์เจเลนเวลส์ครับเป็นมือยิง 3 แล้วก็ small forward เป็นดาวรุ่งอย่างเซดริกคอเวิร์ดครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตาครับ โดยการพบกันระหว่างเมมฟิสกับคิงที่บ้านของเมมฟิสครับเป็นหมีดุเอาชนะได้ขาดลอยครับ เกมนี้คิดว่าคิงเจ้าบ้านน่าจะสู้กลับบ้างเล่นในบ้านซะด้วยวันนี้คงแพ้ไม่เกิน 4 แต้ม ไปกันต่อที่คู่ที่ 3 ครับทีมที่กำลังร้อนแรงอย่าง LA Lakers วันนี้เปิดบ้าน Crypto.com Arena ต้อนรับการเยือนของเจ้านกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคน โดยเจ้าบ้านครับจะนำโดยคิงเจมส์เลบอนเจมส์ลูก้าดอนชิกครับแล้วก็ออสตินรีฟเป็น Big Three ครับ เสริมด้วยเดียนเรเอตันตำแหน่งเซนเตอร์ครับแล้วก็ลุยส์ฮาชิมุระครับเรื่องปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บของ LA Lakers ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีครับไม่ค่อยมีครับส่วนนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนนำโดยเจ้ารถถังไซออนวิลเลียมสันเสริมด้วยเทรเมอร์ฟี่เดอะเติร์ดเจเรเมียเฟียครับเซดดิกเบย์รวมถึงดาวรุ่งเซนเตอร์อย่างเดริกควีนพิลิแคนยังคงไม่มีเฮอร์เบิร์ตโจนส์ครับตัวคุมเกมรับแล้วก็ดีออนเต้เมเร่ point guard ครับ คู่นี้ถ้าว่าตามเนื้อผ้าครับก็ต้องบอกว่า LA Lakers ครับเหนือกว่าทุกตำแหน่งแถมเล่นในบ้าน Crypto.com Arena ซะด้วยวันนี้น่าจะดุเหมือนเดิมครับ ก็ทางด้านพิลิแคนคงไม่มีประตูจะสู้ครับคิดว่าเลเกอร์น่าจะชนะได้ตามเนื้อผ้า 14 แต้มขั้นต่ำในวันนี้ถือว่าสมเหตุสมผลไปที่การสรุปทัศนะจานเจ 3 คู่วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม 2025 หน้าช่องน้ำเงินครับคู่แรกชอบสเปอร์ที่บวก 4 ครับส่วนคู่ที่ 2 กัดฟันเลือกคิงแม้รู้ว่าฟอร์มไม่ดีครับที่บวก 4 เช่นกันและอีกหนึ่งคู่เลเกอร์ชนะขาดเกิน 14 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ